เสนอตอน โอ้ว่าพีทจ๋าแม่คิดถึงพีทเหลือทน
ได้ตื่นเช้ามาตักบาตรแบบนี้ดีจังเลยนะคะพี่พีทได้บุญแล้วก็ยังสดชื่นอีกด้วยค่ะ
ใช่จ้ะ พอได้รับความรู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยนะ พี่ก็คิดออกเลยจ้ะว่า เราน่าจะชวนคนในแฟลตเนี่ยนะมาทำบุญร่วมกันจะได้สร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในแฟลตไงดีไหม
คุณพีทครับ เราสร้างสัมพันธ์กันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับคือจับทุกคนในแฟลตเนี่ยมาแต่งงานกันไงครับเหมือนผมกับคุณพีทไง อุ้ย มุกไม่หา พาทีเครียดเลย
ที่มหาวิทยาลัยอ้อมกำลังจะไปจัดกิจกรรมที่บ้านเด็กกำพร้าพอดีเลยค่ะพี่พีทอย่างเงี้ยเราก็ชวนคนในแฟลตทั้งหมดไปด้วยกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยจ้ะความคิดเนี้ยดีกว่าคนแถวเนี้ยตั้งเยอะ โอ๊ย ว่าคุณพาทีนะคะ
ว่าผมนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเรื่องเนี้ยพี่ให้อ้อมคนจัดการเลยละกัน
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวอ้อมไปก่อนนะคะ
จ้ะ
รอได้ครับคุณพีท
เรื่องทำบุญทำกุศลเนี่ยนะพีททำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทำเรื่อยเลยนะจนติดเป็นนิสัยเลยอย่างตอนเด็กๆเนี่ยนะพีทเนี่ยก็ช่วยหมาจรจัดแถวบ้านเป็นประจำเลยล่ะ
จริงเหรอคุณพีทคุณช่วยหมายังไงล่ะครับ
ใช่ อ้าวก็ทำให้ท้องมันอิ่มไงพีทเนี่ยนะทำอาหารให้มันกินเนี่ยนะรู้ไหมมันนะแย่งกันกินจนตาตั้งเลยอ่ะ
ครับ พอจะนึกภาพออกนะครับ
อ้าวคุณพีทคะโอ้ยจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าคุณพีทเคยทำอาหารให้กับหมาข้างๆบ้านนะคะจนมันกินไปแล้วช็อกตายเลยอะค่ะ
พี่ตุ่มรู้ได้ไงอะคะ
เอ้าได้ไงคะ
นะ แม่ อ้าว พีทนี่แม่กำลังเล่าเรื่องแกอยู่พอดีเลย ยังมีอีก
ไป
ไม่ยังคุยไม่จบเลยลูก
นี่แล้วไอ้เรื่องที่ว่าอาพีทเคยต่อยคนจนเข้าโรงพยาบาลอ่ะมันยังไง
จริงเหรอครับคุณพีทเคยต่อยคนจนเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
พีเนี่ยแหละเข้าโรงพยาบาลก็ต่อยไปแล้วอ่ะเขาเดินหลบไปสิหมัดของพีก็เลยซัดเข้าไปที่เสาไฟฟ้าเต็มๆอ่ะเลือดอาบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ร้องสักแอะหนึ่ง
โอ้ยแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นลมตั้งแต่เห็นเลือดแล้วล่ะ
ไปร้านกันเถอะไป
ไม่เอาแม่กำลังคุยสนุกอยู่
นั่นน่ะสิคะคุณพีทตุ่มมาอยากจะฟังเรื่องที่ว่าเคยมีผู้ชายมาจีบคุณพีทนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเรื่องที่ยายพีทเนี่ยไม่มีผู้ชายมาจีบต่างหากล่ะค่ะ
บ้าหัวเราะซะดัง
แม่ ไป ไม่ไปใช่ไหมได้งั้นพีทเล่าบ้างรู้ไหมคะตอนแม่เมาเนี่ยเคยไปนั่งเถียงกับลูก
ฮะ ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ เถียงกับลูก
ลูกออสค่ะเพราะว่าเถียงกับมันนะคะว่ามันอ่ะไม่เหมือนกบเพราะว่าหน้ามันไม่เหมือนแม่มัน
ไปเถอะไปลูกไปไปไป
ไม่ค่ะแต่พีทยังมีเรื่องอื่นที่เล่า
พร้อมจะไปแล้วไปไปลูกไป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 
โอ้ย
ออกกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่ไปเล่าเรื่องสมัยเด็กให้เขาฟังทำไมเล่า
โอ้ เอามา กอดปลอบใจหน่อยไหม ตัดผมใหม่เหรอ ไม่ได้เรื่องเลยอะ
นี่แม่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เออ ก็ได้ แต่ว่าแต่งหน้ามาหรือเปล่าเนี่ย
อยู่บ้านจะแต่งทำไมอะแม่
ก็มันโทรมมาสิแต่งซะหน่อยจะได้สวยเหมือนแม่ไง ทำตัวแบบนี้เนี่ยแม่ไม่อยากไปไหนมาไหนด้วยหรอกนะเสียความน่าเชื่อถือหมด
เสียความน่าเชื่อถือยังไงอะ
อ้าวใครเขาจะคิดว่าแม่เป็นแม่เขาก็ต้องคิดว่าแม่เป็นพี่สาว โอ้ล้อเล่นนะมากอดหน่อยนะ มา
แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
นัดโอ้ยมากอดให้หายคิดถึงหน่อยสิลูก
โอ้แม่
มานี่มานี่นี่นี่แม่ซื้อขนมมาฝากเยอะแยะเลยนี่
โอ้
นี่ลูก
นี่มันของที่นัทชอบทั้งนั้นเลยนี่ครับ
ทีพีได้ไม่เห็นมีของฝากเลย
อ๋อมี อันนี้ลูกอ่ะ ของฝาก ฝากให้แกช่วยซักหน่อย เอานะแหม แม่นะคิดถึงแกสองคนนะอุตส่าห์มาเยี่ยมจะมาเอาของฝากอะไรกันแล้ว
นี่แม่ถามจริงๆเถอะนะแม่มาเพราะคิดถึงพวกหนูจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวก็คิดถึงพวกแกสิทำไมฉันคิดถึงพวกแกไม่ได้หรือไง
ก็เปล่าร้อยวันพันปีไม่เห็นแม่จะเคยมาเลย
อ้าวก็ ติดงานอะ
ติดงานหรือติดไพ่
พี่พีทพูดงี้ได้ไงนี่แม่นะ
เออใช่ลูก
ก็ติดไพ่อยู่แล้วพี่พีทก็รู้จักแม่นี่
เอาแต่งงานนี่ เออ แม่เป็นแม่ที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะไม่เคยมาเยี่ยมเยียนพวกแกเลยมัวแต่ติดไพ่ แล้วไงอะแล้วพวกแกเคยไปหาแม่บ้างไหมล่ะไม่เคยเหมือนกันอะ
โอ้แม่ อย่าคิดมากนะเนี่ยพี่พีทเขาก็ปากเสียอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
รู้ไม่ต้องมาก่อนเลยจะกลับแล้วไม่อยู่หรอก
โอ้แม่อย่าเพิ่งกลับเลยนะนัดอยากให้แม่อยู่ต่อนะ
เหรอ ดีงั้นเอาของไปเก็บด้วยนะแม่จะค้างที่เนี่ยคืนนี้
อ้าวแล้วร้องไห้อะ
ใครร้องอ่ะไหนอ่ะไหนไม่เห็นมีเลย โอ้ยตายแล้วหิวข้าวแล้วนี่ไปหาอะไรมาให้แม่กินหน่อยไป ซื้อนะลูก อย่าทำเอง ทำไมอร่อยอ่ะกินไม่ได้อ่ะ
สำหรับการจัดงานที่บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยนะคะ ดาวจะดูแลรับผิดชอบเรื่องการร้องเพลงเองค่ะ เพราะว่าดาวยินดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วยเด็กนะคะ เพราะว่าดาวเป็นคนแบบนี้ค่ะ
อะไรอะครับ โอ้โห โง่อยู่คนเดียวเลย
ส่วนอีกอันนึงนะคะก็คือเรื่องละครเวทีค่ะ อ้อมกะว่าจะทำเรื่องไซอิ๋ว
อ้าวถ้าเล่นเรื่องนี้แล้วตุ่มจะเล่นบทอะไรนะคะ มันไม่มีบทผู้หญิงนี่คะ
มีสิคะน้าตุ่มก็เล่นเป็นปีศาจพัดเหล็ก
โอ้ยไม่เอาค่ะ ตุ่มจะเล่นเป็นองค์หญิง จะเล่นเป็นองค์หญิง
งั้นก็นี่เลยค่ะน้าตุ่มน้าตุ่มต้องเล่นเป็นองค์หญิงปีศาจพัดเหล็กดีไหมคะ
อุ๊ยได้เป็นองค์หญิงแล้ว
นะครับน้องอ้อมครับสำหรับบทเฮ่งเจียเนี่ยไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเบิ้มแล้วครับ ดูเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหดีมากเลยเบิ้มที่รับอาสามารับบทตือโป๊ยก่าย
บ้าเฮ่งเจียเว้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไหมฉันบอกแล้วหุ่นโอ่งมังกรอย่างแกเนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอกบทนี้เฮ่งเจียมันต้องฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยเออ ไอ้พวกแหกตกเกต
นี่บทเฮ่งเจียเนี่ยนะมันต้องสำหรับคนหล่อๆอย่างฉัน
พอเลยทั้ง3คน ฉันจะให้ป๊อตนี่แหละ รับบทเป็นเฮ่งเจีย
ไม่เอาอ่ะป๊อตไม่เอาอ่ะป๊อตเล่นดนตรีดีกว่า
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นป๊อตเล่นดนตรีนะคะ พี่ดาวลอยก็จะรับผิดชอบเรื่องการร้องเพลงเองร้องคู่กันเลยดีไหม
ดีเลยครับพี่ดาวครับ
มาเลยมาดิ
มาเลยครับยังไงครับ
ลองดู
ลิงก็ลิงจักจัก รักก็รักจริงๆถ้าลิงไม่จักแต่ว่ารักไม่จริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนละครเราเนี่ยไม่ต้องมีเพลงประกอบหรอกค่ะ แล้วใครจะรับบทเป็นเฮ่งเจีย
เขา โอ้โหเขาเลยครับดูลีลาก่อนนี่โอ้โหโอ้โหนี่แหละเฮ่งเจียโอ้โห เฮ่งเจียห่อเฮ่งเจียห่อโอ้ยเฮ่งเจียห่อ โอ้โหเฮ่งเจียห่อเสร็จปั๊บเฮ่งเจียขอมือโอ้ได้เลย เฮ่งเจียขอมือครับน่ารักมากเฮ่งเจียหมุนครับเฮ่งเจียหมุนชิดชิดชิดเฮ่งเจียชิดเฮ่งเจียชิดเสร็จปั๊บ เฮ่งเจียไปคาบมา เฮ่งเจียเว้ยไม่ใช่หมา โอ้ยนี่หลอกหัวด้วย เฮ่งเจียนะโอ้โหเดี๋ยวแรง
ลิงลิงจักจัก
รักก็รักจริงๆแต่ลิงไม่จักแต่ว่ารักไม่